สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราสองคนก็อยู่กันที่สตูดิโอนะคะ วันนี้เนี่ยมาถ่าย ad ของ คอนแทคเลนส์
ลืมบทเหรอ
เดี๋ยวรอดู ไม่ได้ลืมกำลังนึกอยู่ว่าวันนี้เรามาถ่ายอะไรวะเพราะวันนี้จริงๆเรามีวิ่งไปสองที่ไง
วิ่งไปเหรอ ขอไปรถโดยสารได้ไหมรถยนต์ได้ไหม
วิ่งไป วิ่งไปแหละเดี๋ยวรถติด
โอ้ยเหนื่อย
เดี๋ยวเราดูภาพเบื้องหลังได้เลยจ้ะ
จ้า
เสร็จแล้วครับ
อาจารย์ถึงได้ยังไม่เสร็จ
อาจารย์
ยังไม่เสร็จใช่ปะ
ยังไม่เสร็จเดี๋ยวไปเติมเพราะวันนี้เขาติดขนตาให้คนที่กำลังจะเข้าเซตก่อน
ถึงจ้า
อาจารย์ยังไม่ตื่นดีเลย
รู้ละได้ยินละ กล้องสวยมาก ถ่ายสวยมาก ดีมาก อยู่ในช่วงทำสมาธิ จ้า เล็บเยอะมากเลย หาวเห็นนะ หวานมาก หวานมาก หวานเจี๊ยบ
ดี โอ้โห สวยมาก จึงมากอ่ะถือแพ็คเลยดีกว่า
ขนตายังทิ่มตาอยู่เลยอะ
ขนตายังทำร้ายอยู่เหรอ
ใช่นิสัยเสียมาก
เศร้าอ่ะแต่อันนี้ทำเรา ทำเบื้องหลังเศร้าแล้ว
ได้เองทุกอย่างเลย เอาสองแบบโอเคเส้นนิดนึงครับ
เราต้องจดจำการตัดผม
วันนั้นน้ำก็ออกแล้วครับ เอาด้านซ้ายม่วงหรือว่าด้านขวาม่วงครับน้ำม่วงจะเป็นม่วงแบบม่วงจืดม่วงเข้ม
ว้าว
โอเคหายนิดนึงครับแล้วเดี๋ยวถือแพ็คแล้ว หน้าตรง ใดๆสวย มา โอเคเลิศมากเดี๋ยวถือแพ็คเลยครับ โอเคดี ดีมากเท่ๆสวยมือแค่นั้น โอ้โหโคตรดี คิดถึงแพ็คของเรา
สวยมากครับ แป๊บนึง
โอ้โหที่แบบ เหมาะกับคุณเหมาะกับชุดมาก
เฮ้ยพี่ระวังหลังย่นนะ ยากอยู่นะแต่ว่า
เขาบอกให้เปลี่ยนสีแล้ว
เปลี่ยนสีชุด ก็อาจจะได้อยู่
แคตตาล็อกว่าสงสัย แคตตาล็อกจริงจัง โอเค ได้ละ
ขอวิดีโอหน่อย
เดี๋ยวต้องใช้บริการ nenne อีกรอบ
ไปเรื่อย
ขอบคุณค่ะ ดูเขานั่งแต่งหน้า มันปวดหัวมาก หนูทำ เหนื่อยนะจริงๆ กรุงเทพมหานครค่ะ
นี่คบกันนานยัง
1 ขวบ
ปีนึงเหรอ
ใช่ค่ะ
จันจ้า
มาโผล่อีกทียูเนียนมอลเพราะว่าตอนนี้เราทำงานเสร็จแล้ว
ใช่เรากำลังจะมาถ่ายงานหนึ่งแต่ว่าเราจะปิดคลิปตรงนี้เลยงานนู้นน่าจะชุลมุน
ปิดสิคะ บาย